นี่นะอ่านนะ
ไปไหนจะไปไหน จะไปไหนบอกก่อน ตื้อแล้วนะเนี่ยใบเล็กอ่ะ เอาอย่างอ้าวไป ใบเล็ก เออ โอเค เอาอย่าง ตื้อแล้วตื้อแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวถ่านหมดมาเปลี่ยนใบก่อน คอยจำไว้นะว่าความเร็วเท่าไหร่ หลบหลบ ผมเข้านะผมเข้าฝั่งนะ โอเค
กดตรงกลางเลยนะ